แจ้งให้เขานำมาถามหยาดกันเลย คนละอัน
<laughs> แต่งเข้ามาให้ครบบ่ แล้วค่อยเลอะซีนหมูอยู่หัน ก็สิหาเลาะซื้อของค่อยก่อน สบายดีทุกคนวันนี้เฮาก็สิเข้าไปในเมืองนะเฮาไปซื้อน้ำมันบ่ก่อน
มันไถหน้า
ซื้อน้ำมันไถนายามไถยามหน้าล่ะ ไปกับพ่อแม่ โยนเด้ ท่าบ่
จากแล้วมันเซ็งโรงเรียนนั่นแหละ
ไปเบิ่งอยู่โรงเรียนกัน
น้องคอยไปโรงเรียนอยู่
มันเซ็งนั่นแหละ
เดี๋ยวไปก็แวะไปถามเบิ่ง
กำลังเซ็ง
ก็ไปถามเบิ่ง ไปบ่ เขาแล้วแล้วบ่
มันเซ็งมีแล้วของเก่ามันไปไม่ได้ มันเซ็งมีแล้ว
กำลังเซ็งอยู่เนาะ
อืม
เซ็งกับปากปื้มแลนมาเลยเลย
มัน มันเลิกก็ใครแล้วบ่
ก็ไปถามเบิ่งตอนแรกก็เซ็งบ่
อืม อาจจะเซ็งอะไรมันมือให้หน่อยจ่อยมันเทเสาวันนี้มัน
ขอเปิดได้เที่ยวละ
เสาอันเขาเอ็ดเสาอันนี้มันยั่ง
ฝนตกซ้ำ
ก็บนเลยเขาทะเลเทศเพราะตอนนี้มันก็
พอดามพอดีนี่เที่ยวได้แล้วสัปนี้ได้
ได้ไหม
ทางอันผูก ลงมาเที่ยวละ
อยู่ ยาดีไอยาดีเจ็บคอเออไปนี่ ยาดีไอกับยานั่นยาคัดกระตุนโต
น้องคอยไม่ได้ไปซ้ำเพิ่นเซ็งทันได้แล้ว
นี่แดง
กาเขาเนาะออกแล้ว
กะเฮาก็เริ่มยาวแล้วเบ่สัปนี้แล้วเบ่เฮ้ย
อืม
แม่กำลังแต่งงานออกนะ
เจะข้าวนะมันจับซ้ำห้าว
ทำห้าว ขนาดสองห้าวมันแซมรักจะเป็นงูเห่าแล้วก็ รักมันนี่มี ต่อไม่ได้ มันลงเชียงตอนแรงได้
มีแต่มะล่นทั้งหมด
เขากินบ่หมดเลยหลายคน
อันเฮาไปมีชุกจ้ะเถอะ อย่าเบิดละมีชุกอะ
หมดเลยได้ลาไปหูเอาหมดละ
อืม
มันใหญ่กระดกปีนี้ มึงดูแต่ละกกนะ
อ๋อ ถ้าเบิ่ง
งาจนนะ
ถ้าเบิ่งโลดอันเนี้ยมันสุกเขาขายอยู่แถวทางนะ
บ้านนี่ดูมีคู่
เป็นไดบ่
อันฝนตกก็ขึ้นบ่ได้อยู่นี่
หาเนาะ
มันมืด
ลงกลาง
ลงเพจละ มาเลย
น้ำเขาลายแถวนี้เนาะ
มันน้องซาเขานี่เราเจอ เขาหยอดเอา
เอากระจอดเอา
มันมีสัญญาณ
แวะกินข้าวมัน กินไปกินตามบ่ป่ะ
แบบมันนั้นน่ะ
กินซีนาด เฮามากินข้าวก่อน อยู่หา แปดเก้าป่ะซื้อมันละแม่นบ่วะ อืม พอบ่สั่งหน่อยก็ได้ป่ะ <laughs>
หืม
เจ้าบ่สั่งหน่อยก็ได้
บ่มีเงิน
<laughs>
มาค่อยๆอย่าเขาได้ยิน
ของนั้นมาละ ตำปลาหมึก พักซิมก่อน ซุป เอากินก่อน <laughs> กินก่อนข้าวเด้
กินก่อนบ่มีอันกินกับเขาเลย
<laughs>
ให้ท่านซุป
ถ้า ถ้าเข้า
มาเทื่อละอย่าง
อะไร
กินจนหมดเทื่อละอย่าง
<laughs> ข้าวผัดก็มา
ขอกินก่อน แจ้งให้เขานำมาถามอย่างกันเลย คนละอัน
แต่งเข้ามาก็ครบบ่ แต่ง ทุกคนเอามืออยู่ ตอนน้องก็แล้วลงเห็น
บ่ได้กินน้ำหมู
ก็พัดมามันกองยาง
ไปซื้อเอาอยู่
เราก็กินอิ่มละ ไปหาซื้อเครื่องแล้วมัน เราก็มาฮอดตรงเห็นแล้วทุกคน มาซื้อพูยพ่อมาแม่
ซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมัน
ซื้อพูยแล้วก็ซื้อน้ำมัน
ซื้อลูกป่า
ซื้อลูกปลาอีก
ซื้อปูน
ซื้อปูน ร้านนี้ซื้ออยู่มาไหม ซื้อปูนว่าไหม ซื้อปูนใช่ปะ
อ่ะแล้วพอมือเหนียวเหนียว จะมาซื้อปุ๋ย ตีร้านเนาะ
มันเป็นของค่ายอะไรบ่มีบ่
อะไรมัน ได้ไหม แบบไหนเดี๋ยว อ๋อน้อง โอ้ยมันคือสอดแหละ เปลี่ยนมัน
เอาไปสิเข้าตลาดก่อนทุกคน หาซื้อเครื่องของกินแล้วก็ซื้อของกิน แล้วค่อยเลือกซีนหมูอยู่หัน ก็สิหาเลาะซื้อเครื่องค่อยก่อน
แต่ว่ามันเป็นหนี้เขาน่ะ
เขาซื้อเครื่องแล้วแม่คอยซื้อ อันเป็นแล้วอยู่กระติกเนี่ยไหม
หมู
ซีนหมู
เอาเสื้อน้ำก้อนยำหนัง
เสือน้ำก้อนเนี่ยมันหนัง
เสื้อน้ำ
มารถอะ เดี๋ยวไปซื้อปูนอยู่ใช่ปะ
โรงงานมันหมดแล้วแม่เขาอยากปิดแล้วบัดนี้
จักโมงละ
2 โมงกว่าแล้ว
อืม เอาก็ลงไปเอาปูนก็นั่นแหละ
คอมันแห้งแบบไอแล้วกะแม่น ตัวไอบอกว่า คอแห้ง
เอาเลิกไปละเงียบก็ได้
ปูนบ่ขโมยปูนบ่นะ
เอาปูนแล้วนะ แล้วก็เมื่อซื้อปุ๋ยบ่
อืม
ซื้อปุ๋ยแล้วก็มือ
สุกุยใส่หน้า
เจ้าปุ๋ยเพื่อ
ก็กระต่าย
เฮาก็มาฮอด เฮินแล้วทุกคน ซื้อมา ซื้อน้ำ ซื้อปุ๋ย น้ำน่ะเอาเฮอเมะเท่า นมนี่ค่ะมาเฮอน้อง ซื้อน้ำมันไปเลย ปลาอีพอค่อยซื้อกะ มาพอเทินแล้ว สิเอาปลาไปปล่อยกันทุกคน นี่เฮาซื้อปลาเฮาสิไปเอาปล่อยอยู่ไฮเคอๆนี่แต่พอคนอ่ะเอาปลาไปปล่อยอยู่ไฮโฮเฮพุ ปล่อยสองคน จับปลาก็ได้ พอค่อยบอกเอาไปปล่อยแล้วเฮาสิ อ้าว เฮาก็มาฮอดผายแล้ว ผายอยู่ไฮ่นี่สิมาปล่อยปลาอยู่นี่ ปลากระบอนอยู่ เอา แล้วเราก็สิแกะถุงปลาก่อน มาอยู่น้ำปลา ปลา ปลากระแลบ เฮาบ่ฮู้ว่าปลาเฮาบ่ได้ถามพ่อเฮาซ้ำ ปล่อยปลาก่อน เอามาปล่อยถุงที่สอง ปลาตัวลมเลย ฝนบ่ตกก็บ่จัก เฮ้ย เฮ้ย มันน้ำตื้นถุง นี่ ปลากระแลบ นี่แหละ เบิ่งแต่กระโตมันก็จะ เอาเลย เฮากะปล่อยปลาแล้วทุกคน แล้วเฮาสิเมือแล้วบัดนี้ ปล่อยปลาแกแลบสองถุง พ่อข้อยเอามาปล่อยอยู่นี่ แต่พ่อข้อยจักซื้อจักถุงเนาะ เพิ่นเอาไปปล่อยอยู่ห้วยมะเก็นนะ ย่านหลายอยู่ เฮาว่าเอามาปล่อยอยู่นี่สองถุง อันเพิ่นบอกเฮามาปล่อยอยู่นี่สองถุง ปลาแกแลบทั้งหมดเบิ่งซะ เมือแล้วบัดนี้ เฮามาเฮาเทินละบัดนี้ และเฮาก็สิได้ปิดคลิปเพลงเท่านี้ละขอมกขอบใจที่ตามรับชมคลิปหน้าพอเดี๋ยวใหม่บ๊ายบาย